เครื่องเล่นชนิดนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะฮะแต่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นที่เราจะได้เล่นกันตอน 4 โมงเย็น แต่อันนี้จะเราเป็นที่รู้จักกันแล้วนั่นคือเรือกล้วยนั่นเอง เรือกล้วยเนี่ยถ้าเล่นที่ทะเลเนี่ยมันจะจุกมากเลย แต่ผมว่าอันนี้ก็ใช้เล่นนะ ตัวเนี้ย เพราะเท่าที่ดูในคลิปที่เขาเล่นกันมาก็ สนุกสนานพอควรนะครับ น่าจะพ่วงกับ เครื่องเล่นชนิดเจ็ตสกีหรืออาจจะเป็นเรือเร็วแต่ผมก็ยังไม่เห็นเรือเร็วเลยนะว่า เขาจอดไว้ตรงไหนแต่เมื่อกี้ไปพายเรือ ได้เหงื่อมากๆเขาบอกว่าเหนื่อยจริงๆโอ้โห ดีกว่าปั่นจักรยานเยอะเลย จะถามว่าดีกว่าไหม ผมว่า มันก็เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่ามันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยการพายเรือนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ตอนนี้ผมก็มานั่งชิวๆครับ ดื่มน้ำโซดา ชอบดื่มเป็นบางครั้งน้ำโซดาเปล่าๆ แก้วเก่าไปหน่อยครับ ผ่านการใช้งานมาเยอะแต่ผมก็ชอบมันมาก เพราะมันเก็บความเย็นได้ดี บรรยากาศการพักผ่อนที่นี่ผม ประทับใจครับประทับใจมากทริปนี้ ชอบมากๆอากาศบริสุทธิ์มากๆแล้วก็เป็นธรรมชาติ จากที่เคยคิดว่าฝนจะตกก็ ตกนิดเดียวครับตกแป๊บๆก็หยุดแล้วตอนนี้แดดก็ออกแล้วคือมันเป็นช่วงๆอ่ะมันไม่ได้ตกตลอดเวลา มันเลยทำให้อากาศดี อากาศเย็นสบาย ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงเศษๆเรามาถึงกันตั้งแต่ตอน 10 โมงเช้าแล้วผมก็ได้ทำวิดีโอไป เป็นช่วงๆ ประมาณ 4 โมงเย็นเขาจะให้เริ่มให้เล่นมีการเล่นเครื่องเล่น แต่ตอนเล่นเครื่องเล่นผมคิดว่าคงไม่น่าจะบันทึกได้เพราะว่าผมไม่มีกล้องที่มันกันน้ำได้ ก็จะมาถ่ายให้ดูตรงนี้ตรงที่ว่ามันมี อุปกรณ์ใดบ้างที่ว่าเราจะได้เล่นกัน นะฮะ แน่ๆเลยเรือกล้วยเนี่ยสนุกแน่ กับชุดนั้นน่าจะนั่งได้ประมาณ5 คน สุนัขขึ้นไม่ได้ครับเครื่องเล่นชนิดนี้